แต่หลายคนสงสัยนะเรื่องนี้นะ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับ Sabai gun นะครับวันนี้ จะมาทำคลิป วัดเสียงประทัดฟุตบอลกับ ปืนแบลงค์กันว่าอะไรเสียงดังกว่ากันนะครับซึ่งเราจะใช้ แอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะ ในการวัดซึ่ง ผมจะ เอาพูดดังไปไหม ซึ่งผมจะเอา ไอ้ โทรศัพท์เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องวัดของเราเนี่ย เอาไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวจะตั้งไว้ตรงขาตั้งตรงนั้นแล้วผมจะจุดประทัดไว้สักประมาณนี้นะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงไหนใกล้ๆตรงนี้ดีกว่านะ ตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วก็จุด แล้วก็วัดเสียงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะยิงที่เดียวกัน ยืนตรงนี้ผมจะยืนตรงนี้ กะว่า ให้ปากกระบอกปืนเนี่ยหันไป อยู่ตรงประทัดพอดีนะครับระยะนะ แล้วก็จะหันปากกระบอกปืนในทางนี้นะครับ คือประทัดเนี่ยเสียงมันจะออกรอบด้านอยู่แล้วนะเสียงออกไปรอบด้านแต่ว่า ปืนเนี่ยเสียงส่วนใหญ่น่าจะออกจาก ทางด้านปากลำกล้องตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะหันหน้าเข้าไปหาไม้แบบนี้ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ยินเสียงด้วย เพื่อให้ทุกคนได้เปรียบเทียบเอาเองเลยว่าอะไรดังนะครับ ก็จะเอาไม้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไปเหน็บไว้ตรงนั้นด้วยนะครับป่ะ อุ้ย ไอ้แม่เยอะ เดี๋ยวผมจะ ปิดหูก่อน เมื่อกี้ ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ตะโกนใหญ่เลย ไอ้แม่เยอะ
ทำไมแม่เยอะพ่อมีแม่เยอะเหรอ
ใช่ ไม่ใช่เขานะไอเนี่ยไอกิ่งไม้เมื่อกี้ เดี๋ยวถอดไมค์ก่อนเลย ก็จะเข้าแอปนะครับ เข้าแอปไปเลย ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง นะครับ ดูสักหน่อยหนึ่งโฟกัสไหม อันนี้เป็นเสียงแบบล่าสุดนะครับเสียงปัจจุบันนะ แต่นี่จะเป็นแม็กเสียงที่ดังที่สุด ที่มันจับได้นะครับ สมมติผมจะเพิ่มให้มันดังขึ้นนะ โลนี่เห็นไหม 97.9 นะครับมันก็จะล็อกอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆตามเสียงที่มันได้ยินตอนนี้นะ มาหลังจากนั้นก็รีเซ็ตใหม่ ก็จะ ต้องเบาๆหน่อยนะครับตอนนี้65นะแม็กอยู่ที่65ก็จะวางโทรศัพท์ หันไมค์ออกไปด้านนี้ที่ผมพูดเบาเพราะว่าไม่อยากให้มัน ไปเข้าไมค์อันนี้นะครับ อ่ะดวงขัด ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แค่นี้ 67.3
104
104.0พอดีเลย นะครับซึ่งเราพูดไปตอนนี้มันก็ไม่ถึง100หรอกนะ เราพูดอยู่ตอนนี้ก็70-80นะครับ โอเคก็จะยิงจากระยะนี้แหละปืนนะ โอเค จะ reset ใหม่นะครับ reset เริ่มเป็นศูนย์ใหม่นะ เสียงมอไซค์ 67.7 99.7
เบากว่า
เบากว่านิดนึง ถามว่า ลืมไหม ถ้าถามว่า โทรศัพท์กับเอ้ยใช่ <laughs> ถ้าถามว่า ปืนเมื่อกี้พะวงโทรศัพท์ ถามว่าปืนกับ ประทัดเนี่ย ถ้าฟังจากด้วยหูเราผมว่าแยกไม่ออกนะผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ยินอย่างที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ นะ แต่ผมจะลองฟังดูเหมือนกัน แต่ ถ้ามันต่างกันแค่นี้ผมคิดว่าแยกไม่ออกนะครับ ก็เท่าไหร่นะอันนั้น104ประทัด104นะ แล้วก็ ปืนเนี่ย97นะครับก็ห่างกันประมาณ7หน่วย
ปืน99
99เหรอ 99.7 ใช่ไหม
โอ้
แล้วก็ห่างกัน5หน่วยนะห่างกัน5หน่วยไม่รู้เป็นเดซิเบลหรือเปล่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็น ความรู้สำหรับหลายๆคนนะครับแต่หลายคนสงสัยนะเรื่องนี้นะโอเคก็ มีแค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Sabai gun เอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆลงนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ